มากันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ กับมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะค่ะ เปิดรับสมัครโรงเรียน เพื่อเข้าร่วมโครงการอายิโนะโมะโต๊ะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติประจำปี 2566 นะคะ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างโรงอาหาร มูลค่ากว่า 2,200,000 บาทนะคะ พร้อมร่วมดำเนินโครงการด้านอาหาร แล้วก็ด้านโภชนาการ อย่างต่อเนื่องกับมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะโดยโรงเรียนที่สนใจสามารถที่จะสมัครกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ ผ่านช่องทางนี้เลยค่ะ www.af-thaiproject.com นะคะ หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยค่ะ 0811405529 0811405529 นะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.ได้เลย เพื่อสอบถามรายละเอียดของโครงการนี้ ถ้าทราบข่าวนี้แล้วโรงเรียนที่สนใจสามารถที่จะเข้าร่วมรับสมัครกันได้เลยนะคะ รีบกรอกใบสมัครกันเลยค่ะ กับโครงการดีๆจากมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะค่ะ